ผงดำเทพสถิตนะคะ คือฮอร์โมนของพืชคือปุ๋ยทางใบที่ทำให้บุ๋มได้ผลผลิตมากขึ้นค่ะ อย่างอันนี้คือต้นถั่วฝักยาวที่บุ๋มปลูกแค่ในถุงปลูกแสนดีขนาดแปดคูณสิบห้าใช่ไหม ดินแค่นี้ การที่เราได้ลูกถั่วแบบเยอะๆรุ่นที่แล้ว มันก็อาจจะหมดรุ่นไปแล้ว แล้วก็จะไม่แตกยอดแตกตาใหม่ใช่ไหมคะ แต่บุ๋มนะคะ เอาผงดำเทพสถิตบวกกับยาคาร่าตัวนี้ เอาผสมกันในถังเดียวกัน แล้วก็มาฉีดพ่นอยู่เป็นประจำทุกเจ็ดวันนะคะ ผลปรากฏก็คือ มันทำให้มันแตกยอดแตกตาเพิ่มขึ้น แล้วก็มีดอกรุ่นที่สองรุ่นที่สามตามมาค่ะทุกคน เวลาเราปลูกพืชผัก เราก็อยากได้ผลผลิตที่มากขึ้น เราจะได้ไม่ต้องเวียนปลูกบ่อยๆนะคะ อย่างต้นถั่วของบุ๋มเมื่อมันหมดรุ่นไปแล้ว บุ๋มก็ตัดใบออกเห็นไหม บุ๋มตัดใบออกจนข้างล่างโล่งเลย แล้วบุ๋มก็ถอนหญ้าในถุงออกแบบนี้ หลังจากนั้นบุ๋มก็เอายาคาร่ากับผงดำเทพสถิตตัวนี้ มาฉีดพ่นเป็นประจำทุกเจ็ดวัน ผลปรากฏว่าก็คือมันแตกยอดแตกตาให้ผลผลิตที่มากขึ้นในต้นเดิม โดยที่เราไม่ต้องเวียนปลูกซ้ำ เราจะได้มีถั่วไว้กินนานขึ้น เก็บขายได้นานขึ้น ไม่ใช่ว่าปลูกรุ่นเดียว เก็บรุ่นเดียว หมดรุ่นต้องรื้อและปลูกใหม่ นี่ค่ะ ต้นเดียว แตกยอดซ้ายขวา แล้วก็ข้างบนทุกข้อขึ้นมาแบบนี้เลย นี่คือบุ๋มใช้ผงดำเทพสถิตตัวนี้นะ ผงดำเทพสถิตตัวนี้นะคะเขาเป็นปุ๋ยทางใบเป็นอาหารเสริมของพืชที่มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแบบเต็มที่ สามารถใช้ได้ทั้งกับข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังผลไม้อ้อยและก็ผักสวนครัวแบบนี้ เวลาที่ใครใช้ตัวนี้นะ สิ่งแรกที่สังเกตเห็นหลังจากพ่นไป สามสี่ วันก็คือ ผักมันจะเขียวขึ้นมากๆเลยค่ะทุกคน ใบมันจะเขียว แข็งแรง แล้วก็สังเคราะห์แสงได้ดีทำให้ต้นพืชของเรามันแข็งแรง เวลาฉีดอ่ะฉีดให้มันโดนดินโดนรากด้วย มันจะทำให้รากของผักนะคะ แผ่ขยายหาอาหารได้ดีมากขึ้น ยิ่งถ้าใครใช้ควบคู่กับยาคาร่าตัวนี้นะ มันจะเป็นวัคซีนที่ป้องกันโรคพืชทำให้ต้นพืชของเราอ่ะแข็งแรงมากขึ้นไปอีก เวลาเราปลูกผักแล้วต้นมันแข็งแรงโรคน้อย มันก็จะให้ผลผลิตที่ดี ให้ผลผลิตที่มากขึ้น เพื่อนๆคนไหนปลูกผักสวนครัวเหมือนบุ๋มอยู่นะ อยากได้ผลผลิตดีๆ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มีอยากทดลองใช้นะคะ บุ๋มจะปักตะกร้าไว้ให้ แล้วเอาไปลองใช้กันดูค่ะ